เพื่อไทยอัดบิ๊กตู่ละเลยเกษตรกรรายได้ตกต่ำ จะเลือกตั้งใหม่แล้วยังไม่ทำสักนโยบาย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เพื่อไทยจี้ประยุทธ์จะเลือกตั้งใหม่แล้วแต่ยังไม่ทำสักนโยบายชี้เกษตรกรถูกละเลยตลอด 7 ปีแนะเร่งสร้างเกษตรอุตสาหกรรมยุคใหม่ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 นะครับนายภาควัฒน์ ศรี สุรพลนะครับสสขอนแก่น คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยกล่าวว่านะครับตลอดเวลา 7 ปี ภายใต้การบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เกษตรกรถูกละเลยมากที่สุด รายได้ของเกษตรกรตกต่ำมาตลอดเนื่องมาจากราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำส่งผลให้หนี้สินของเกษตรกรเพิ่มสูงขึ้นมากนอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่ ได้มีการช่วยพัฒนา เทคโนโลยีการผลิตทำให้ต้นทุนสินค้าเกษตรมีราคาสูงเมื่อเปรียบเทียบกับราคาสินค้าเกษตรของประเทศคู่แข่ง ทำให้สินค้าเกษตรของไทยขายได้ยาก ประกอบกับสภาวะ การระบาดของไวรัสโควิด ทำให้การบริโภคสินค้าเกษตรภายในประเทศลดลง ส่งผลกระทบซ้ำเติมต่อรายได้ของเกษตรกรมากขึ้น ทั้งนี้ หลังจากที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านมากว่า 2 ปีแล้ว เกษตรกรก็ตั้งตารอคอยคำมั่นสัญญาของพรรค พลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองแกนนำของรัฐบาล ที่ได้สัญญากับประชาชน ในการปรับราคาสินค้าเกษตรโดยอยากขอเตือนความทรงจำดังนี้ ข้าวหอมมะลิ 18,000 บาทต่อตัน ข้าวเจ้า 12,000 บาทต่อตัน อ้อย 1,000 บาทต่อตัน ยางพารา 65 บาทต่อกิโลกรัม ปาล์ม 5 บาทต่อกิโลกรัม มันสำปะหลัง 3 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งนโยบายเหล่านี้คณะทำงานเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเคยท้วงติงไว้แล้วว่า จะทำได้หรือ แล้วจะหาเงินมาจากที่ไหน แต่พรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าทำได้แน่นอน และทำได้จริง แต่พอถึงเวลากลับ ไม่ทำ ซึ่งเป็นการทำผิดสัญญาในการหาเสียงหรือไม่ จะเป็นการผิดกฎหมายการหาเสียงด้วยหรือไม่ เพราะสัญญาแล้วไม่ทำ ทั้งนี้ยังมีค่าแรง 400 ถึง 425 บาทต่อวัน นโยบาย มารดาปะขารัฐ และอีกหลายนโยบายที่ยังไม่ได้ทำเลย จึงอยากเรียกร้องให้ทำบ้าง และทำได้แล้ว เพราะประชาชนเขาฝาก ทวงถามมา นอกจากจะไม่ทำตามนโยบายที่หาเสียงแล้ว ยังปล่อยปละละเลย ไม่แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรค ไม่ว่าจะเป็นลัมปีสกินและโรคอหิวาสุกร ที่ทำความเสียหายให้กับเกษตรกรอย่างมาก แต่พลเอกประยุทธ์กลับทำงานล่าช้า ไม่เร่งแก้ไขปัญหา การแพร่ระบาดในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นจึงอยากเร่งให้พลเอกประยุทธ์ได้ศึกษาและดำเนินการ ปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีการเกษตร ให้สอดคล้องกับอนาคตของโลก การพัฒนาเกษตรกรเป็น smart farmer และพัฒนาร่วมกับภาคอุตสาหกรรม สร้างเกษตร อุตสาหกรรมครบวงจรยุคใหม่ โดยมุ่งความต้องการของตลาดเป็นหลัก พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความแตกต่าง และผลิตให้ครบวงจร เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร โดยปัจจุบันได้มีคลัสเตอร์การเกษตรในลักษณะนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยหลายแห่งแล้ว และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้ศึกษาโมเดลและเร่งดำเนินการ โดยมีหลายพื้นที่มีศักยภาพ แต่ขาดการสนับสนุนจากภาครัฐ หากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ จะดำเนินการเรื่องนี้เป็นนโยบายหลัก เพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร และยกระดับมาตรฐาน ความเป็นอยู่ของเกษตรกร ในภาวะวิกฤต ประเทศไทยต้องแสวงหาโอกาสการพัฒนาการเกษตร เป็นแนวทางที่พลเอกประยุทธ์ต้องเร่งดำเนินการ โดยภาคการเกษตรถูกละเลยมาตลอด 7 ปี เหมือนไม่ใส่ใจ หรือพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่มีความรู้และไม่เข้าใจ ซึ่งหากรู้ตัวก็ไม่ควรจะดื้อรั้นในตำแหน่งแล้ว เพราะที่ผ่านมายังไม่เห็นพลเอกประยุทธ์จะเก่งทางด้านไหนเลย นอกจากการรักษาอำนาจไปวันๆ โดยไม่สนว่าประเทศจะพัฒนาหรือไม่ ประชาชนจะลำบากอย่างไร อย่าทำให้ประเทศต้องล่มสลาย ทุกด้านคามือเลย ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ